สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม นัท’ชิลล์นะฮะโอเคแล้ววันนี้ก็ เป็นเวลาพักเที่ยงนะครับเดี๋ยว เรามาดูกันว่า ทีมข่าวของเรา วันนี้ มากินข้าวอะไรกัน หลายคนอาจจะสงสัยนะว่า ทีมข่าวของเราเนี่ย กินหรูหรือเปล่า แบบกินอาหารที่แบบแพงๆหรือเปล่าเดี๋ยว วันนี้ จะพาไปดูนะครับว่า ข้าวเที่ยงหรือข้าวเย็นของทีมข่าวเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะโอเค เดี๋ยวไปดูกัน นี่ นี่ก็เป็นร้านอาหาร ตามสั่งแบบธรรมดานะฮะ จะจะพาไปดู นี่ อ่ารสเด็ด สี สวัสดี โหวันนี้มากับน้องต้นนะ
สวัสดีครับ
วันนี้เห็นหลายคนบอกว่า เราอ่ะทีมข่าวเรากินอาหารหรูหรือเปล่า <laughs> กินกินหมายถึงว่ากินอาหารแพงๆหรือเปล่าช่วงแบบ
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มีนะช่วงนี้แบบ
มัน ต้องรอเงินเดือนออก
เออต้องรอเงินเดือนออกนะ
ใกล้ใกล้
อ่า ก็ส่วนใหญ่เราก็กินอาหารตามสั่งธรรมดานะ
ใช่ถ้าไม่ข้างทางเราก็ไม่กิน
ใช่ถ้าไม่ข้างทางเราก็ไม่กินอันนี้ข้างทางมาก
ข้างทาง
เนี่ยดูดิ โหย อันนี้น้องต้นสั่งสั่งอะไรนะ
ครับ
สั่งอะไร
กะเพราไก่ครับ
กะเพราไก่ พี่
ครับ
พี่ตูนสั่งอะไร
ข้าวผัดครับ
ข้าวผัด
ครับผม
พี่สั่งอะไรดีวะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้สั่งดีกว่าเดี๋ยวไปดูอ่ะ อ่าเอาอันนี้อะไรฮะ เอาโอเคครับเอาผัดพริกแกงปลาดุก โอเคครับ นี่ พอดีเห็นเห็นปลาดุกน่ากินนะ เลยสั่ง ส่วนใหญ่แล้วก็เราส่วนใหญ่เราก็สั่งแบบอาหารแบบธรรมดานะแบบบ้านๆนะ
ใช่ เราไม่ได้กินพอนะทุกคนเออ
<laughs> ไม่ได้แบบว่าเอ้ยต้องต้องกินอาหารในห้างนะไม่ไม่ใช่นะ
เพราะเราไม่ได้เข้าห้าง
อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละอาหารตามสั่งง่ายๆเรียบๆแล้วเสร็จแล้วเราก็จะรีบไป
ใช่
ทำงานกันต่อ
ผมกินทั้งวันแหละ
<laughs> ช่วงนี้ก็แบบสิ้นเดือนด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้ว
<laughs> ไส้ไส้แห้ง
อดทนอีกนิดนึง
เออทนทนอีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวโบโบนัสออกสักสิบสองเดือนนะ
ผมน่าจะไม่ได้
<laughs> อืมนะฮะ
อืม
ถือว่าไม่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 แพงนะครับผม อ่ะ ดูแล้วน่าน่ากินด้วย ครับ เป็นร้านเล็กๆ แต่รับรองว่าใส่ใจ คน กินแน่นอน ไม่โอเค ตอนนี้พ่อพ่อค้ากำลังทำอยู่ ไม่ใช่พ่อค้าแม่แม่ค้า ดูผิดนะฮะพอดีเห็นผมสั้น โอเค ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยว รอกับข้าวมาเลยดีกว่าครับผมรอข้าวมาเลยนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันบ๊ายบาย ในระหว่างที่นั่งรออาหารตามสั่งนะฮะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันวัน วันนี้ สั่งอะไรนะ อ่าผัด ผัดพริกแกงปลาดุกลองดูนะฮะว่า จะอร่อยหรือเปล่า นะ นี่ฮะ แม่ค้าแม่เอ้ยแม่แม่ค้าอยู่ตรงนี้ ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งธรรมดานะครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาก็จะอ่าทีมข่าวก็จะกินกันง่ายๆกินแบบนี้แบบ บางทีถ้าเกิดไปภาคอีสานนะครับก็จะเป็น ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างอะไรประมาณนี้นะครับช่วงเที่ยงๆนะครับ ก็ นี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเที่ยงเที่ยงแหละ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ไปรอตอนไอ้นี่มาเลยแล้วกันนะฮะรอตอนอาหารมาเลยดีกว่า มาแล้วนะครับผม ของน้องต้นอะไรกะเพราไก่
กะเพราไก่ครับผม
โชว์ดิ
กะเพราไก่ ไม่มีไข่ดาว
ไม่มีไข่ดาว
ไม่มีครับ
โอ้ยเหี้ยน่า น่ากินมากอ่ะ อ่ะกินเลยกินเลยตามสบาย
กินให้ดู
<laughs> ยั่วยั่ว นี่ยั่วยั่วครับผมคนดูนะฮะมามามากินข้าวด้วยกันนะครับผม นี่ข้าวผัดข้าวผัดมีไข่ดาวด้วย ของ ของพี่ตูนก็น่าอร่อยนะ ตามสบายพี่ตามสบาย
ขอบคุณที่เลี้ยงนะครับ
เฮ้ย ขอบคุณที่เลี้ยงอ่ะ เออโอเคนี่มากับน้องต้นนะ
สั่งอะไรนะ
อ้าว
พี่สั่งอะไรนะ
พี่สั่งผัดผัดพริกแกงอ่าปลาดุก เป็นปลาดุกกรอบ ต้องรอดูว่า จะน่ากินแค่ไหนนะ ภาพแตกว่ะ เดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว ทีมข่าวเรานะครับ นัดแล้วก็น้องต้นแล้วก็พี่ตูนนะฮะ ขอตัวรับประทานอาหารก่อน แล้วไว้เจอกันอีกที ตอนกินเสร็จบ๊ายบาย นี่มาแล้วครับของนัดนะ โอ้โหได้ถือว่าได้เยอะมากนะ ถ้าเทียบแบบ อันนี้ก็ได้เยอะ ใช่ครับได้เยอะมาก กะเพราไก่ก็ได้เยอะ ได้เยอะมากๆโอเคยังไงเดี๋ยวไปกินก่อนดีกว่า ระหว่างนี้เดี๋ยว ถ่ายภาพสวยๆให้ดู โอเคครับตอนนี้ก็ กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวขอตัว ไปทำงานก่อน ไป ไปทำงาน ทำงานที่เรารักกันเถอะ <laughs> เฮ้ย ไปนี่ฮะรถน้องเราจอดอยู่นี่ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับผม